สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเวฟร้อยยี่สิบห้าครับผม ปาวาน แอล อี ดี ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็รถค่อนข้างใหม่ครับผมนี่ครับออกมาน่าจะไม่กี่วันแล้วครับผม ก็มาทำการ modify กันก่อนนะครับผมเพื่อความรวดเร็วนะครับผม ก็ในการขับไปโรงเรียนหรือไปซื้อแกงให้แม่นะครับผม อันนี้ก็ ไม่กิฟเลยนะครับ ลงโช้คลงล้อมาแล้วครับ มีท่อกรองซิ่งมาด้วยครับผมแต่ว่า เครื่องยนต์นี่ก็ฝาสูบนี่ใหม่กิ๊บเลยนะครับผม แข้งเคิงไดฝาครอบจานไฟนะครับผมก็ ยังไม่ค่อยมีตำหนิเลยนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวเราลื้อกันเห็นใหม่ๆอย่างนี้นะครับ
ทีเด็ด
ข้างในนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันอ่ะ หรือเสื้อฝาดูกันต่อครับ ชุดนี้นะครับผมก็ เห็นจากคอท่อน่าจะเดาเอานะ ลูกห้าเก้าเขาแปดห้าเก้านะ แน่นอนนะครับผมวาล์วโตแน่นอนเห็นอย่างนี้ น่าจะหนีไม่พ้นนะครับ สเต็ป ผมเดาเอาน่าจะลูกโซนิกนะครับผมคอท่อใหญ่ขนาดนี้นะ ต่ำกว่านี้คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่า มีแต่แบบว่า พวกมั่วมีน้อยพวกมั่วคือว่าลูกเดิมจะใส่คอท่อลูกหกหกอะไรเงี้ย ใส่คอท่อลูกห้าเก้าอ่ะ หาได้ยากครับผมส่วนมากก็ลูกอะไรก็ดูคอท่อเอาน่าจะน่าจะ รู้น่าจะใกล้เคียงเพราะว่าพวกที่ใส่มั่วน่าจะมีน้อยนะ อันนี้ดูดูแล้วแต่ประเก็นชักไม่มีเลยนะครับผม
หมก หมกแน่นอนสภาพนี้
อ่าเต็มที่ครับผมให้ห้าหกนะห้าหกขึ้น
หาเจ็ด
อันเนี้ยห้าสี่คงไม่ใช่นะเนี่ย
โอ้ย ขอท้อใหญ่จัด
เนี่ยเผลอๆไปหกสิบหกเอ็ดเลยก็ว่าได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลื้อ ดูกันนะครับผมว่ามันลูกอะไรแน่นะมันใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ก็แก้งานนะลูกค้าบอกว่ามันแก๊กนะ แต่ว่าไออาการแก๊กเนี่ยห้าหกก็แก๊กแล้วห้าหกแคมไม่ดีอะแคมแบบคลายไม่ทันหัวฉีดเดิมก็แก๊กได้นะครับผม ถ้าเกิดว่า เป็นห้าหกเนี่ยแต่ว่าลูกค้าบอกว่าขี่ไม่ถึงสิบโลแก๊ก อันนี้ก็คิดแล้วนะครับผมว่ามันต้องใหญ่กว่าห้าหกว่าห้าหกมันต้องเกินสิบโลมันถึงจะแก๊กนะครับ
แต่ดูคันเล็ก
ยิ่งเป็นท่อแบบท่อทำแล้วด้วยนะไม่ใช่ท่อเดิมนะถ้าท่อเดิมแก๊กนี่ผมไม่เถียงเลยมันออกไม่ทันนะ แต่ถ้าใช้แคมดีๆมันก็ออกทันมันก็ไม่แก๊กนะคันนี้ผมว่าต้องมีลูกใหญ่อะนะครับ เพราะว่าปลาวาฬมันมาแผงๆอยู่ด้วย เอาไขควงมาหนึ่งตัวแข้งมันมาหกห้าหกหกนู่นนะหกหกกว่าเกือบหกเจ็ด ไม่ใช่ทำลูก ซี บี มาผมนี่ตกกระจายเลยนะครับผมสภาพแบบนี้นะ มีกระจกมีกันตกครบเลยบล็อกลมเบอร์สองมาด้วย ลูกบล็อกเบอร์แปดอ่ะ วันนี้ก็มาลื้อให้ดูนะครับว่า ข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องเรื่องลูกค้าเพิ่งซื้อรถมา แล้วก็เอามา เช็คเลยนะเพราะว่าจะได้ขี่ยาวๆแบบอุ่นใจเลย นะครับผมเอาสายลมด้วย ตอนนี้ก็กำลังจะรื้อฝาสูบแล้วนะครับ รื้อเสื้อฝาแล้ว เป็นยังไงบ้างนะครับผมมาดูกัน เฟืองโซ่อะไรเออยังใหม่อยู่เลย นะครับผมแต่ว่าโซ่เราลิ้นนะหย่อนแล้วนะครับเนี่ยโซ่หย่อนแล้ว หย่อนมากด้วยครับโซ่เราลิ้น ย้อนหย่อนนะครับผมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนโซ่สักหนึ่งเส้นน่าจะดีครับ อันนี้ก็ถอด ฝาสูบถอดเรือนลิ้นเร่งออกแล้วนะครับผม นี่น็อตก็โหฝืดมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ บล็อกยิงเลยแล้วกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้รวดเร็วและทันใจนะครับ ของ แฟนเพลงนะครับผม อ่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนลูกบล็อกนะครับผม หรือให้ดูแบบว่า สดๆเพียวๆเลยนะครับผมตั้งแต่เปลี่ยนลูกบล็อกใส่ลูกบล็อกจนรื้อเครื่องเลยอ่ะ เนี่ยออกเรียบร้อยแล้วครับผม ก็นี่ครับผมดันเลยทีเดียว ปึ้ง นี่ครับอ่ะแล้วก็นี่ครับ สองนิ้วพอ ยกขึ้นนะครับเอาโซ่ออกฟุบอย่างนี้ เอาแล้วครับเดี๋ยวมาดูการแคมแต่งด้วยนะครับผม ใกล้แล้วฮะใกล้จะรู้แล้วว่าข้างในลูกอะไรนะครับผม นี่ปูผ้าให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องกลัวครับผมไม่เลอะพื้นแน่นอน อ้าว เดี๋ยวติดอีกหนึ่งตัวครับ น็อตขายึดเฟรมครับผมที่คาอยู่ที่เสื้อสูบนะครับผม ต้องทำการเอาออกด้วยนะตัวนี้ เดี๋ยวมันงัดกันนะมันติดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เอาละครับ ชักเซ็นเซอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับผมฝั่งนู้นก็เตรียมถอดเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าลูกอะไรครับเนี่ย ครับผมเตรียมงัดออกแล้วครับผม ดูฝาสูบก่อนลูกอะไร อ่ะฝาสูบใหม่เอี่ยมเลย หืม ติดอะไรครับเนี่ย น็อตก็คลายหมดแล้วนะครับผม นี่ก็ไม่ใช่ นี่จะเป็นนี่ก็ไม่ใช่ มีประเก็นทองแดงด้วยครับผม
ใส่ร้อยห้าสิบ
วาล์วอะไรเนี่ย วาล์วโซนิก
ใส่ร้อยห้าสิบ
ฝาวาล์วโซนิกนะครับผม อะไรอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
อ่ะเอาเสื้อสูบออกมานะครับผม
จะเอ โอ้โห
ลูกโซไซส์ร้อยห้าสิบใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนใช้ลูกโซนิกเปล่าแต่ว่ามองมันใหญ่ๆผิดหูผิดตาอยู่
รอกันจัด
โอ้โหนี่ครับผม
ติดนะฮะ
นี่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 ลูกสูบติดครับผมลูกสูบเบรกว่าแล้วลูกค้าบอกว่าอ่ะเอาลูกบล็อกเบอร์สิบมาหน่อยถอดน็อตเสื้อเลยนะครับผม
ติดแน่ๆ
ลูกค้าบอกว่าพี่ขี่ไปมันแก๊ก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 แล้วก็กึ๊บโอ้โหผมก็คิดว่าลูกค้าเมานะครับกึ๊บ ที่ไหนได้ครับจริงครับ แต่ลูกค้าบอกว่าลูกสูบเพิ่งคว้านนะ เพิ่งคว้านด้วยนะครับ ตัวติดเลยแต่ถ้า run-in แล้วเนี่ยโอกาสติดยัง ยังจะมีน้อยนะครับผมแต่ถ้าเพิ่งคว้านเนี่ยโอกาสติดเยอะนะครับ
แห้ง
ฮะ
ปล่อยลูกให้
อืม โอ้โหนี่ครับผม ออกสูบครับผมก็เป็นรอยนะเป็นรอย ด้านบนนะครับผมก็ ดูลูกสูบหน่อยสิ ไซส์หนึ่งห้าศูนย์ ร้อยห้าสิบไซส์เดิมโซนิกห้าแปด ร้อยห้าสิบก็ห้าเก้าครึ่งนะครับผมลูกติด เนี่ยครับผมอ่ะเอาลูกสูบออกเลย การสูบการสูบเพิ่งเปลี่ยน ก้านดีด้วย ยังแน่นอยู่เลย การสูบยี่ห้ออะไรดูฝั่งนู้นนี่มีตัวอะไรบ้าง
ใช่ เจ
มีตัวอะไรบ้าง
เจ
ลืมไปครับมันอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก นี่ครับผมก้านก็ก้าน Japan นะ Made in Japan ก้านรองกล่องแดง ก็ตัวดีอะตัวแพงนะครับผมก้านก็ของดีอะ
เอาอะไร
ทีนี้ ก็เดี๋ยวเอาลูกสูบออกมาดูกันครับ
บาย
นี่ครับผมลูกสูบนะครับเพิ่งคว้านมาใหม่นะลูกยังใหม่อยู่เลย นะครับนี่นะติดบนไหมเลย ลูกไฮไฟนะครับผมลูกสูบก็ดีนะแต่ว่าทำไมทำไมมันถึงติดก้านไหมหมดเลยแบบนี้นะครับอ่ะจัดยางมาสี่เส้นสิ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูรูฉีดน้ำมันเครื่องหน่อยนะครับผม รูนี้นะรูนี้รูนี้ว่ามันเป็นจังได มันถึงไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวผมหาวัสดุก่อนแป๊บนึงนะครับผม อ่ะนี่นี่นี่ได้ละกระดาษลังนะครับผม อันนี้จะเป็นวัสดุหุ้มห่อก้านกันกระแทกอย่างดีที่ไม่มีขายนะครับผม ต้องสั่งทำพิเศษจากต่างดาวนะครับผมอ่ะเอายางรัดไป นี่ครับสองเส้นแบบนี้นะครับผมลังกระดาษนะ ต่อไปก็เป็นการห่อหุ้มวัสดุนะครับผมกันกระแทกกันเป็นรอย ปุ๊บเข้าไปที่ตัวก้านแบบนี้นะครับผม อ่าพอห่อหุ้มเข้าไปเสร็จนะครับผม ก็จะ สามารถเห็นรูน้ำมันตรงนี้ได้เห็นไหม นี่เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป ปึ๊บซูมเข้าไปก่อนนะครับ นี่รูนี้เห็นไหมเพื่อนๆนะครับนี่ครับมือบังรูนี้นะครับ นี่รูฉีดน้ำมันของมัน แต่ ผมจะให้ใกล้ยิ่งขึ้นนะครับผม ด้วยการนะครับเดี๋ยว หาหาหานี่ครับ หาตัวช่วยก่อนนี่นะครับหนึ่งตัวอ่ะจับไว้ อ่ะแล้วผมก็จะ เอากล้องเข้ามาที่ใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับผมอ่าเพื่อนๆเห็นนะครับนี่ครับ รูนี้นะครับผมนี่โฟกัสเลยครับ อ้าวกดคันสตาร์ทเลยครับ นี่ครับผมอ้าว อ้าว อ้าวอีกที อ้าวพอเห็นไหมครับผม รูนี้ออกนะครับผม อ่าเดี๋ยวดูรูนี้ใหม่เอ๊ะแต่เมื่อกี้ให้ดูรูนี้ นะแต่ที่ให้ผมให้ผมให้ดูรูนี้คือรูที่เลี้ยงก้าน เลี้ยงลูกสูบการลูกสูบติดแต่รูนี้เลี้ยงเสื้อฝาอ้าวขอใหม่อีกรอบ อ้าวอีกทีนึง โอ้โหพอครับผมนี่ไงสาเหตุที่ลูกสูบมันติดนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องมันไม่เลี้ยงนะครับผมน้ำมันเครื่องมันไม่มี
มันทิ้งหม้อ
ครับผมไอแบบตัวนี้ครับก็สนใจก็สั่งทำได้นะครับการก้านกระแทกแข้งแล้วก็เป็นรอยถ้าเราไม่ลองเนี่ยครับแข้งมันก็จะมุดเข้าไปนะครับผมแล้วถ้าจังหวะไม่ดีมันก็จะกระแทกป้องตรงนี้ทะลุเป็นรูเลยก็ระวังกันด้วยนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนมันใช้สูตรยางรัดนะครับผมผมเคยทำสูตรยางรัดก็ใช้กันเต็มเลยนะปรากฏว่ายางขาดกระแทกแตกเลยอันนี้อันนี้มาสูตรใหม่แล้วนะสูตรใหม่นะครับผมนี่เป็นแบบนี้เลยนะอ้าวลองอีกทีสิ อ้าวพอนี่ครับผมเป็นไง อยู่ไม่ไปไหนหรอกนะครับผม ก็เดี๋ยวแก้ไขรูฉีดน้ำมันเครื่องควานลูกหลบวาล์ว นะครับก็ขี่ได้สาวกรีดแล้วนะครับผมสเต็ปหมกด้วยนะครับผมสเต็ปนี้ ห้าเก้าต่อไปก็ต้องเป็นหกสิบดิ
ส่วนกระเด้ง ส่วนกระเด้ง
อันนี้มันห้าเก้าครึ่งนะห้าเก้าครึ่งต่อไปเป็นเป็นหกสิบวาล์วโซ
ตรงนี้ตำรวจไม่ทำ
ทีนี้แล้วครับผมก็จะขี่สบายๆไม่ต้องแก๊กเลยความร้อนไม่มีไม่ต้องเสียวด้วยครับขี่ไประแวงไปว่าลูกจะติดตอนไหนนะครับเดี๋ยวก็ซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับผม ก็โทรมาสอบถามได้นะครับผมว่าแก้ยังไงอาการนี้เพราะว่ามันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการแก้ให้มันฉีดนะครับ ก็เดี๋ยวรอชมกัน อี พี สองนะครับผมว่าน้ำมันเครื่องจะฉีดแรงแค่ไหนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ